โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาลองผ่านด่าน สิบห้า ดูนะครับว่า มันจะไหวหรือเปล่าไม่ถึงดัน ด่าน สิบห้า นะครับ เป็นดันด่านสุดท้ายนะครับ ด่านสีแดงนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองมาดูนะครับว่า มันจะผ่านหรือไม่ตอนนี้มีคน ตัดหญ้าอยู่ข้างบ้านนะมันมันมันอาจจะได้ยินเสียงนะ ทุกคนผมขอโทษด้วยแล้วกันนะ เนี่ยคือทีมผมนะครับผมจะผมจะใช้ทีม meta เลยก็คือมีมาร์สโลตัสแล้วก็ยามิ แล้วก็ชามี่นะครับผมนะเป็นตัวฮิวระดับระดับสีฟ้าที่ดีมากครับเพราะมันมีตัวเดียวนะ <laughs> โอเคนะครับทีม meta ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็ส่วนตั้งค่านะครับผมใครที่อยากจะก๊อปนะครับผมเอาก๊อปได้เลยนะครับผมแคปไว้นะแล้วก็ไปตั้งตามได้เลยนะครับ คืออ้อลืมดูของ อย่างอย่างอย่างเราลีลาก่อนนะครับ อืม คือ ของตัวละครเนี่ย เดี๋ยว ผมจะให้ดูว่าของผมกากมากนะครับ อ่ะอุปกรณ์ไป อ่า นี่ครับ อุปกรณ์เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ เอส เอส อาร์ ก็คือไม่มี ยู อาร์ สักชิ้นนะครับผมผมบอกเลย ไอ ดี นี้เกลือจัด นี่ครับ อืม ดู ทุกคนดู เออ ไม่มี แอล อาร์ พูดผิดหรือเปล่าวะ ผมไม่มี แอล อาร์ นะครับผม อืม ก็ตามนั้นนะทุกคน อ่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมจะเล่นเลยแล้วกันนะครับผมนะ ผมเพิ่งผ่าน สิบสี่ มาเมื่อกี้เลยนะครับผมมา นี่ ใครที่ไม่มีมาร์ทนะครับผมก็ใช้เป็นไอตัวนี้ได้นะผมมันชื่อโซมารอนนะครับผม แล้วก็ใครที่มียามีนะครับผมสามารถ ใช้ตัวนี้ได้นะครับผม อ่า เอ่อ อ่า โซลิโดนะครับ โซลิโด ไอโซลิโด โซลิโดนะครับผม อ่าแทนสองตัวนี้ได้นะครับผมนะ โอเค แล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่า ทุกคน ผมขออนุญาตนะครับผม ปล่อย auto เลยละกัน มา โอ้โห พลังแม่งห่าง ทุกทุกทุกคนดูพลังนะครับผม พลังแสนสามกับแสนเก้านะครับ โอ้โห ทุกคน ทุกคนคิดว่าผมจะผ่านปะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มา wave แรกนะผม ไป ulti ไปเลย ไอตัว โลตัสไป ยามิตามไปครับ โอ้โห แทบไม่เข้านะครับ เอาดูดิ ทุกคนดู ผมตีแทบไม่เข้าอ่ะ ไอตัวม้าก็ลด damage ไปครับผม ลดความเร็วลด damage นะตัวนี้ อ่า มา ชามี่ก็ฮิวไปครับ มับเลือดกับเต็มนะ ชามี่ผมยังฮิวไม่แรงเลยนะผมเพราะมันไม่มีของทุกคน มันไม่มีของใส่ให้อ่ะ ปึ๊บ อืม ผ่านไป ผ่านไหมผมว่าผ่านอยู่นะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เออ ก็ตีแรงอยู่นะครับผม ทีมมันจะตายหมดแล้ว อันนี้คือ stage แรกเฉยๆนะครับผม มันอาจจะดูจะดูแบบง่ายหน่อยนะครับ แต่ว่า stage สามนี่น่าจะหนักเอาเรื่องนะครับสำหรับด่านสิบห้านะครับทุกคน หมับเขาให้ได้อยู่มั้งลด damage ไปอีกรอบนึงหมับอืม อ่าโอเคลด damage อยู่ครับตานี้ไป ไอ้เจ้า มันชื่ออะไรวะโลตัสนะครับผมไปติดสถานะไปยามีป่าจังหวะนี้ตายไหมโอเคตายหนึ่งตัวสวยทุกคนสวยสวยมากตอนนี้ตอนตอนนี้สวยมาก ไปชามี่ฮิวไปฮิวยามิโอเค โอเคได้อยู่นะครับผม อืมตีไม่ค่อยแรงนะครับผมฝั่งตรงข้ามนะ คือคือขนาดขนาดของผมยังไม่ตันนะเนี่ย คือตัว meta ไงทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับอืม มา stage สองแล้วนะครับ ไปไอโลตัส ตีธรรมดาไป อืมตีแรงแล้วอืมไปลด damage ไปน้องลด damage ลด damage ไหม แบบลดพลังโจมตีโอเคสวย เฮ้ยโลตัสจะตายฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน โอเค โอเคไหวแล้วไหวแล้วนี่คือไหวแล้วนะครับอืม โอเค ไปยังมีฟาดครับผม มับอืมครึ่งหลอดโอเคได้อยู่ โอเคไม่ติด stun นะอันนี้อยู่ไปโอเคเลือดเต็มสวย สวยสวยอันนี้ปาดไปครับอืมได้อยู่ มับโอเคหิวไปหิวก่อนเออใหญ่เพื่อนตายครับโอ้โห โอเคโอเคได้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 หิวหิวชามิหิว ชามิหิวเร็ว ชามิหิว โอเคลด damage ไปก่อน หิวเร็วชามิ โอเคหิวนิดหน่อยไปก่อนแล้วกันนะ ถือว่าได้อยู่ โอเคโอเคได้อยู่จังหวะนี้ มาโอเคตายหนึ่งสวย เฮ้ย เออ มาฮิวไปก่อน โอเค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  ไปยามีปาดตายหนึ่งตัวแน่นอนร้อยเปอร์ร้อยเปอร์โอเคเรียบร้อย มาฮิวไปอีกโอเคเลือดเต็มทุกคนทีมผมเลือดเต็มมานะจังหวะนี้มา wave สามแล้วครับทุกคนโอ้โหเชี่ยเวลร้อยสี่สอง what the fuck เฮ้ยได้อยู่มั้งเนี่ยโอเคโลตัสเอ้ยไม่ใช่โลตัสมาร์ทลด damage ไปไหม โอเคลดพลังโจมตีตรงกลางตัวเดียวโอ้โห โอ้โห ได้อยู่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  โอเค อ่าอ่าโอเคไม่ตันเลยนะครับผมโอเคเฮ้ย คนกำลังพากปะโถ ปะโถเอ้ยคนกำลังพากใจเย็นนะคือสู้นานเกินนะครับอืม มา ฮิวไปฮิวตัวเองก่อน <laughs> โอเคเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวโอ้ยเชี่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 ยฮิวก่อนไปน้องน้องฮิวก่อนน้อง ฮิวก่อนโอเคตายหนึ่งตัวตายหนึ่งตัวตายหนึ่งตัวเฮ้ยมันตีเธอเชี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ย โอเคลด damage ไป เออฮิวไปก่อนโอเคได้อยู่ เฮ้ยจะตายหนึ่งตัวแล้ว สวย โอเคคือลด damage สองตัวแล้วนะไม่น่าไม่น่าแรงนะครับผมเออโอเคฮิวไปโอเคเลือดเต็มนะเลือดเกือบเต็มก็ได้อยู่นะผมน่าจะผ่านนะครับตรงนี้ โอเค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  มับค่อยเฮ้ย เฮ้ยยังไงก็ผ่านนะตอนนี้ มับฮิวอยู่ฮิวอยู่ ฟึบบูมโอเคติดสถานะไปสถานะเยอะเกินหมดสภาพลดความเร็วครับเจอโดนไปดิมอนน่ะก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าด่านสิบห้าเนี่ยไม่มี แอล อาร์ ก็ผ่านได้อะครับอืม ไม่มี แอล อาร์ ก็ผ่านได้อะครับ ขออนุญาตเลยนะครับ แอคเลย no แอล อาร์ no แอล อาร์ ครับทุกคนไอ้เหี้ยไม่ drop ให้กูด้วยไอสัตว์ ไม่ drop ให้ผมด้วยอ่ะทุกคน คือ คือ คือผมเนี่ยไม่มี แอล อาร์ เลยสักชิ้นนะ แต่ว่าก็ยังผ่านได้นะครับทุกคนดูไว้นะครับ ก็คือนี่คือทีม meta นะครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะ โอเค เจอกันครับ บ๊ายบาย